โย ว่าไงวัยรุ่น XSERIES แต่งเต็ม ชม ออกรถ0บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,000 ปี 2014 ล้อแม็กเวลชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ปาด งามคักงามแน่ครับพี่น้อง ท่อลั่นๆนะ เสียงหวานๆ รับจบ0บาท รุ่นฮิตยอดนิยม ขวัญใจวัยรุ่นทั้งหลาย ทีเด็ดที่ห้องเครื่อง เดี๋ยวพามาดู นะรับจบ0บาทครับ มาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท นะห้องเครื่องเพ้นลาย สเต็ปไล่ข้าง เก็บสายฟุงสายไฟเรียบร้อยนะเลกูลุงเลกูเลตเรียบร้อยนะออกรถ0บาท ปีแรกดอกเบี้ย0% 12 เดือน พี่น้อง FC ผ่อนงวด 6,000 หลังนั้นผ่อน 10,000 ตลอดสัญญาครับพี่รุ่นแคปหน้าจอเอาส่วนลดไป 20,000 บาท พี่น้อง FC งามบอมักบอล้อยังอยู่ครับพี่น้องจองที่ละครับพี่น้องเจ้า